มีการกักตัวหรือเปล่า ยกอกอึบ สวัสดีครับผมนี่คือช่อง viewwachimali Channel ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe สู่หนึ่งแสน subscriber ผมได้ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่หายไปนะครับผมหายไปนานพอสมควรนะครับผมก็เพิ่งสอบเสร็จนะครับผมเพิ่งสอบเสร็จในภาคทฤษฎีนะครับผมเป็นข้อ ข้อฝนข้อกานั่นเองนะครับผมก็เพิ่งสอบเสร็จไปรอผลวันที่หนึ่งนี้แต่ในระหว่างนี้นะครับผมที่มีคนสอบถามเข้ามาว่าทหารเรือผลัดหนึ่งหกสี่เนี่ย มีการกักตัวหรือว่ามีมาตรการอะไรรับมือเกี่ยวกับช่วงโควิดนี้บ้างเพราะว่าช่วงนี้ยอดสูงขึ้นนะครับผมในพื้นที่สีแดงเสี่ยงสูงมากนะผมสีแดงถึงขั้นจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีมาตรการอะไรนะครับวันนี้ที่ก็มี ข้อสรุปนะครับไม่ใช่ข้อสรุปเรียกว่าเป็นข้อที่แบบว่าข้าราชการเนี่ยได้บอกมาแล้วก็มีมาตรการเตรียมการอย่างไรนะครับผมมาบอกน้องๆที่จะมาในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับผมก็จะไปฟังฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ชอบหรือไม่ชอบก็ฝากกด ไลค์นะครับอย่า dislike กันนะครับผมและอย่าลืมฝากติดตามแฟนเพจ Facebook iG แล้วก็ TikTok พี่ด้วยนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับผมมีการกักตัวและมีมาตรการอะไรบ้างครับเริ่มแรกนะครับผมจะคำถามที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะผมว่ามีการกักตัวไหมมีแต่กักตัวที่นี้นะคือกักตัวเป็นกองร้อยนะผมคือนะครับผมเมื่อทุกคนมาถึงค่ายในวันที่หนึ่งและวันที่สองนะผมจะทำการผ่านจุดต่างๆที่เกี่ยวกับการคัดกรองไม่ว่าจะเป็นซักประวัตินะครับผมหรือว่าสอบถามรายละเอียดส่วนตัวย้อนไปสิบสี่วันไปพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่าไปอยู่ใกล้คนที่เป็นมาหรือเปล่านะครับไปอยู่ใกล้คนที่ไปในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าอยู่ใกล้คนที่อยู่ใกล้คนที่เป็นมาหรือเปล่าอันนี้ก็งงๆนะครับผมอ่ะนะครับผมแล้วก็จะมีการ swab swab ก็คือ เอาเนื้อเยื่อในจมูกนะครับผมในโพรงจมูกเราไปตรวจสอบนะผมแล้วก็จะรู้ผลภายในหนึ่งอาทิตย์ภายในพรุ่งนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะผมก็อาจจะรู้ผลเร็วขึ้นหลังจากที่ไม่ต้องรอดูอาการนะผมและนะครับผมก็จะมีการฉีดวัคซีนนะครับผมวัคซีนตัวนี้คือวัคซีนอะไรก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับผมแต่ทุกคนเนี่ยจะได้ฉีดกันทุกคนไม่มียกเว้นรวมถึงข้าราชการครูฝึกผู้ช่วยครูฝึกแล้วก็รุ่นพี่ของเราทุกคนจะได้ฉีดนะครับผมที่อยู่ใกล้ที่อยู่ใกล้กับ ทหารใหม่ทุกคนจะได้ฉีดทุกคนนะครับผมไม่มียกเว้นนะครับผมและเมื่อทุกคนเนี่ย มาที่กองร้อยจะกักตัวที่กองร้อยเนี่ยจะกักตัวในระยะเวลาสิบห้าวันนะครับผมและข้าราชการเนี่ยจะอยู่ที่กองร้อยกับครูฝึกกับผู้ช่วยครูฝึกและทหารใหม่ทุกคนจะอยู่ในกองร้อยสิบห้าวันจะไม่อนุญาตให้ออกไปไหนนะครับผมให้ออกไปไหนอยู่ในกองร้อยดูอาการนะครับผมดูอาการในกองร้อยนะผมและจะในระหว่างที่อยู่ในกองร้อยก็จะมีการฝึกนะครับบุคคลท่ามือเปล่าบุคคลท่าอาวุธฝึกต่างๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับทหารเรือนะครับผมมีการอบรมต่างๆในกองร้อยและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีการนะครับผมวัดอุณหภูมินะครับผม ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะผมนะทุกเช้าเที่ยงเย็นนะครับผมแล้วก็ก่อนนอนก็จะมีบ้างนะครับผมสำหรับใครที่มีอาการในระหว่างที่กำลังฝึกป่วยไม่สบายหรือมีการแทรกซ้อนก็จะไปพบแพทย์ทันทีนะครับผมไปพบแพทย์หรือไปหาหมอทันทีเพื่อเรียกว่าเป็นการดูแลเบื้องต้นนะครับผมการดูแลเบื้องต้นถ้าหากหากตรวจพบว่าคนไหนในกองร้อยที่กักตัวเนี่ยมีอาการหรือว่ามีเรียกว่าเข้าข่ายเข้าข่ายแบบ เป็นโควิดนะครับผมก็จะนำส่งโรงพยาบาลทันทีโดยไม่ต้องแบบรีรอไม่ต้องมีรออะไรนะว่าต้องไปพันพอคือพันพยาบาลในหน่วยหรือเปล่าจะต้อง ไปตรวจสอบให้แน่ใจหรือเปล่าถ้ามีอาการใกล้เคียงหรือว่าแน่นอนอยู่แล้ว มีอาการแบบหนักหรือว่าอยู่ดีไข้ขึ้นสูงต้องรีบส่งโรงพยาบาลอันนี้ทุกคนมั่นใจได้นะครับผมสำหรับการกักตัวในกองร้อยนะผมสิบห้าวันไม่มีใครออกไปไหนอย่างแน่นอนแต่อีกสิ่งหนึ่งคือ จะมีคำถามกลับมาว่าแล้วการกินการอยู่ล่ะครับผมคือที่อยู่ทุกคนเนี่ยจะเป็น ที่อยู่ทุกคนก็จะเป็นจัดเตียงนะครับผมเว้นระยะห่างนะครับผมเว้นระยะห่างหัวไม่ชนกันนะผมก็จะเอาขาชนกันนะผมเตียงก็จะ ชนกันอย่างนี้แต่จะเว้นระยะห่างนะครับผมเว้นระยะห่างนะครับผมประมาณสองช่วงแขนนะครับผมแล้วก็จะมีเตียง เตียงแล้วก็เอาขาชนกันไม่ได้เอาหัวชนกันนะผมเพื่อหลีกเลี่ยงการแบบไอจามใส่กันนะครับผมและ นะเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับผมก็จะมี พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ คือร้านค้าในกองร้อยและก็จะมีผู้ช่วยครูฝึกเป็นคนนำข้าวมาให้นะครับผมนำข้าวมาให้คือผู้ช่วยครูฝึกเนี่ยก็จะแยกต่างหากนะครับว่า คนไหนจะอยู่ สัมผัสตัวทหารจะอยู่ใกล้ทหารแล้วก็จะมีครูฝึกที่เป็นคนนำอาหารมาให้ทหารเองเนี่ย จะแยกต่างหากนะผมก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ใกล้ชิดกับทหารมากนะครับผมก็จะรับรองได้ว่าจะไม่นำเชื้อมาติดแล้วก็จะไม่นำเชื้อออกไปนะครับผมถ้าหากมีเชื้อติดหรือมีเชื้ออะไรเป็นออกไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อคนภายนอกหรือคนภายนอกที่ติดก็อาจจะส่งผลกับคนภายในดังนั้นเขาก็จะไม่ให้ปะปนนะครับผมกับทหารใหม่มากในส่วนของคนที่จะนำข้าวเข้ามาหรือเป็นนำข้าวจากข้างนอกออกไปล้างอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดของ ห้ามปะปนกันปกติแล้วเนี่ยผู้ช่วยครูแล้วก็ข้าราชการบางคนนะครับผมก็อาจจะนอนกองร้อยในวันปกติที่ไม่มีโควิดอยู่แล้วนะครับผม ผู้ช่วยครูก็จะนอนกองร้อยแล้วก็ข้าราชการหนึ่งคนหรือสองคนก็จะนอนที่กองร้อยนะผมแต่นะครับผมในช่วงโควิดนี้เขาก็จัดชุดให้ข้าราชการเนี่ยแบ่งเป็นสองชุดนะครับผมชุดแรกสิบห้าวันก็จะอยู่กองร้อยอีกสิบอีกชุดครึ่งหลังเนี่ยก็จะอยู่ที่บ้านนะครับผมก็จะถ้าผ่านสิบห้าวันไปแล้วชุดที่อยู่กองร้อยก็จะไปอยู่ที่บ้านและชุดที่อยู่ที่บ้านก็จะมาอยู่ที่กองร้อยสลับกันอย่างนี้นะผมเพื่อดูอาการหรือว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับในระหว่างที่ทุกคนอยู่กองร้อยเนี่ยทุกคนจะได้สวมใส่แมสทุกคนครับผมแมสทุกคนจะได้ใส่ตลอดเวลานะผมไม่อนุญาตและเขาก็ห้ามให้ทุกคนถอดแมสนะผมหรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายการฝึกในกองร้อยนะผมยกเว้นการทานข้าวเขาควรจะต้องใส่แมสอยู่แล้วนะครับเว้ยไม่ต้องใส่แมสอยู่แล้วนะผม เป็นสิ่งเดียวที่ไม่ต้องใส่แมสหรือว่าแม้กระทั่งการนอนการอะไรก็ทุกคนก็ต้องหาวิธีการป้องกันตัวเองนะครับผมการล้างมือนะครับผมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะครับผมหรือแม้กระทั่งการรักษาความสะอาดในกองร้อยและก็ตัวเองครับนี่คือข้อสงสัยที่เกี่ยวกับการกักตัวนะผมที่คนถามเข้ามานะผมอันนี้ก็คือข้อสรุปนะครับผมคร่าวๆแบบไม่ได้แบบเจาะจงอะไรมากนะผมอันนี้คือข้อสรุปที่เพื่อไขข้อสงสัยเกี่ยวกับคนที่มาเป็นทหารใหม่นะครับผมผัดหนึ่งทับหกสี่ทหารเรือครับสำหรับใครที่สงสัยหรือว่ามีข้อสงสัยที่เกี่ยวกับทหารเรือหรือข้อกังขาอะไรก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะไปตอบนะผมอะไรที่ทุกคนเนี่ยอยากทราบบางคลิปพี่ก็ทำแล้วในช่องสามารถไปค้นหาได้หรือ search หาได้นะผมชื่อช่องพี่ชื่อช่อง viewwachimali เป็นภาษาอังกฤษนะผมหรือพิมพ์คำว่านาวิกโยธินก็จะขึ้นพี่หรือพิมพ์ทหารเรือจะขึ้นพี่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์นะครับผมและอย่าลืมฝากช่วยกดติดตาม Facebook YouTube TikTok แล้วก็แฟนเพจนะครับผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมยกอกอึบบ๊ายบายครับเจอกันหนึ่งกรกฎาคมนี้ครับ